ห้าขาข้างเดียวด้วย
ห้า เจ็ด ห้าสิบ แล้วจะจับอีก
อ่าโอเคหนึ่งร้อยบาท
อย่างของผมมันหลายอย่างหลายอย่างกุเลาด้วยไง
ตรงแรงโห คึกคักคึกคักคึกคัก
กลางวันเนี่ยมันมัน
ช่วงเวลาฉุกละหุกนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีเวลาเลยจะไม่ทันเลยเลยเดี๋ยวไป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 อือ โอ้ย เกือบจะหลุดนะครับ แต่ก็ยังไม่หลุด ถือว่ายังไม่ได้ทันได้ทำอะไรเลย มาต้อนรับไวเลยวันนี้วันอ่าวันน้ำน้อยนะครับ อาทิตย์หน้าเขาคงจะ ไอ้ลูกหอยแครงแล้ว น้ำน้อย น้ำไปหนึ่งแต้มนะครับ หายังหากินได้เรื่อยๆอยู่นะครับ กระพงวังนี้ ไม่อดนะครับ มาทีไรก็ยังโอเคทุกที หนึ่งตัวหนึ่งแต้มแล้วนะครับ ปล่อยขึ้นน้ำขึ้นนะหนูเดี๋ยวตีคันนี้ไอ้ดึงทุ่นลงมาหน่อยมันลอยไป ตีก่อน อ่าสวัสดีครับไปเดี๋ยวลุงมีลอกมาให้เยอะแยะเลย
โอ้
อ่าแน่นอนแล้วตีก่อน วันนี้ต้องหาผลงานให้เอาปลาให้ลุงได้สักตัวสองตัวนะ
อ้าวหนูตกวันนี้อ่ะ
ฮะ
เขาน่าจะให้ตกมั้ง
หนูถามเลยนะถ้าเขามาทางเนี้ยลุงหนูขอตกหน่อยนะ
เรียกเขาพี่
อ๋อพี่ใช่ป่ะ
พี่เพียว
เออพี่ขอตกหน่อย ได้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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ขึ้นมาแล้วครับอืมไอ้ <laughs> โอ้เราครับไซส์สวยแล้วครับอืมอุ้ย น่าจะประมาณครึ่งโลได้นะพี่เนาะ เออน่าจะครึ่งโลครับ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวที่ กุเลาไซส์สวยนะครับครึ่งโล แหมช่วยตอนที่เผลอ อย่างเรื่อยๆนะครับ ตกปลาธรรมดา ได้ไม่ได้เป็นเรื่องปกติ โอ้ยอย่าอย่าดิ้น
ไม่ใช่เรื่องใหญ่
ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับการตกปลา เรื่องปกติ เรื่องปกตินะ นานๆจะเจอเทียบกุเลาไซส์ประมาณเกือบ ครึ่งโลกว่า โอเคนะครับ
ลากไปนู่น
โอ้ย โอ้ยโอ้ยพี่ช่วยด้วย help me help me help me โอ้ยตายตายตาย โอ้โห โอเคนะครับมาแล้วขาก็ไม่ดีไม่เป็นไรพันไม่เป็นไรช่างมัน
ติดพันนะครับ
ขึ้นมากัน เรามีชุบแวบอ่า โอ้โหรันทดจริงๆไม่เป็นไรนะครับขอให้ได้ตัว สุกละหุก
เป็นขบวน
มันอยู่ใกล้ๆมันอยู่ใกล้ๆนะครับ ขอหน่อยขอหน่อย
คงทาง
โอ้พี่เอ้ยเอ็นเลยเดี๋ยวต้องตัดแล้วเนี่ยนะ อ่ะกอไปเก็บสายตึงๆ เออเฮ้ย อยู่ใกล้ๆนะครับ แต้มที่เท่าไหร่แต้มที่สามนะ แต้มที่สามนะครับกระพงสองกุเลาหนึ่งนะครับ ยังหากินได้เรื่อยๆอยู่นะครับระวังพี่ สบายสบาย ไอ้ยา
ทำไมเป็นงั้นอ่ะ ไอ้เขายงเขาลง YouTube
ไปเปิดกินแล้ว โอ้ยนี่นี่นี่กุเลาแว้นครับ สายกำลังสวยเลยครับ นี่กำลังทอดเลยนะ สวยยังสวยยังสวย เรื่อยๆนะครับ
ไม่ได้เรื่อง
<laughs> น้องพีทราบผลงานหน่อย โอเค ต้องต้องได้ที่เดี๋ยวก็ได้กินเดี๋ยวมันก็กิน
เสียดายนะตอนนั้นแหละกระพงอะ
ใจเย็นๆเออเดี๋ยวมันก็กินอ่าใจเย็น ผลงานของน้องพีนะครับอืมนี่นี่นี่สีซอสีซออู้เอ้ยไม่ใช่ กูเรากูเรา ไซส์กำลังสวยงาม
สามารถปล่อยได้ในทันที
<laughs> เฮ้ย มันทำไมดุจังวะ
เตรียมกุ้งก่อน
อ่าตกต่อ นี่ครับ
ใช้กุ้งสับ
แหม
ตอนไก่วางให้มันดีๆนะป้าเด็กหมา
กูเรานะครับ ไป อ่า
เด็กหมามา
ตึกไป
กระพงตัว
กระพงอยู่นู่น กดยังลง
เปิดยังเดี๋ยวนะ
ไปกดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดแล้วเปิดแล้ว อ๋อเปิดแล้วเปิดแล้วโอ้ย ปลาไหลนะครับอืมดูดิสารพัดปลานะครับ นี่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 เฮ้ยเขาเรียกอะไรปลาไหลเหรอ
ปลาไหล
ประหลาดประหลาด
ปลาหลาด
ปลาหลาดอื
เขามันหลาดมากอยากแกงอ่ะ
มเนี่ย พี
เฮ้ยโดนคอย
<laughs> โอเคนะครับเอาหมดเอาหมดไอ้นี่ผัดเผ็ดได้ใช่ป่ะ
แกง ใช่
ผัดพริกผัดเผ็ดได้ต้องผ่าหัว
อื
นี่
ม
นะลุง
นี่คันนี้กินลงคันนั้นกิน
สุดยอดสุดยอด
ผ่าหัวก็ผ่าล่ะกินอีกแล้วครับกินอีกแล้ว
ปล่อยมันลงปล่อยมัน
ไอ้นั่นสีซอ
หรือซองวางวาง
สีตีนสีตีน
<laughs>
ก็สีตีน
เอาหมดทุกอย่างเอาหมดทุกปลาถึงว่ามันหายไปไหนวะ
หนูก็ยังว่าเลยไม่หาย
เฮ้ยมัน มันกินเสร็จแล้วมุดมันมุดลงดินเนี่ย
มันมีแรงเกิน
<laughs> เอาทุกปลานะครับ <laughs> วันนี้ต้องผีอัดมาแล้วผียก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 โอเค มามาเท่านี้เท่านี้ แมวแมวแมวน้องผีตกได้ครับ น้องไบร์ทปล่อยไปแล้วตัวนึง <laughs> โอเคไหนครับโอ้เรามีผู้ช่วยนะครับงานนี้มีผู้ช่วยน้องไบร์ทเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะไหนเอ่ยตรววตรววตรววเออสุดยอดสุดยอดนี่ เรามีผู้ช่วยนะครับวันนี้ไม่ต้องเหนื่อย <laughs> ให้น้องๆตกให้
มีของแถมด้วยนะครับ
<laughs> กูเราไซส์สวยนะครับ
เล็กชิบหาย
อ่าแกน้องไบร์ทน้องไบร์ท ตึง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 กี่ตัวแล้วเนี่ยไบร์ท
สอง
สองแล้วอ่าสองแล้วครับนี่น้องไบร์ทตกให้สองตัวแล้วไซส์สวยเลย เราอยู่เฉยๆ
เรารอกระพง
<laughs> อืมเรารอกระพงอย่างเดียว ฮัลโหล <laughs>
ว้าวตัวนี้โคตรสวยเลย
ตอนนี้เรามีผู้ช่วยสองคนนะครับ น้องพีกับน้องไบร์ทนะครับ ไม่ต้องเหนื่อยงานนี้ตะเปียกไม่เหนื่อยนะครับ มีน้องๆมาช่วยตกเจ้าถิ่นซะด้วย ไม่มีใครทำอะไรเราได้นะครับ นี่
สามารถเตะ
ไบร์ททักทายเพื่อนๆหน่อย น้องๆพี่ๆน้าๆหน่อยอ่านี่อ่าพี่ทักทายน้าๆหน่อย บอกบอกอ่าน้าๆอยากมาตกปลาแถวนี้มาได้นะครับน้องพีรู้จักเยอะอ่าโอเค
ไม่รู้จักเยอะ
มาเลยครับ
ตกต่อน้องพีขโมยตกทั้งนั้นเดี๋ยวแถวนี้
<laughs>
เฮ้ยพีนู้นใครมาเดินมานั่นไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อยายตะวัน
อ้าวน้าๆคนไหนอยากจะมาตกมาตกได้นะครับ น้องพีแนะนำน้องพีขโมยตกทุกบ่อ <laughs> พูดเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เขา
คันละสองร้อยครับ
คันละสองร้อย
เยสลุงสปริงเขาไม่ชอบ
ให้ลุงได้กระพงสิบโลขึ้นก่อน
โอ้
ไอพี่ไปเอาอวนมาดิ
<laughs> ได้ ถ้าลุงได้กระพงสิบโลขึ้นเนี่ยนะไปเลยลอกตัวนี้
พี่ไปเอาอวนมาดิ เนี่ย
<laughs> วางเลย
วังเนี่ยวังเนี่ยยังไงก็มีสองร้อยเปอร์เซ็นต์
เออเอาดิเอาดิ ลุงขอกระพงสิบโลไป
สิบขีดก็พอ
สองตัวได้ปะ
อ้าวสองตัวถ้าสิบโลได้ ตัวนึงห้าโลสองตัวก็สิบโลพอดี
อ่าได้ พี่ ไปเอาที่น้ำหนักห้าโลมาดิ
<laughs> นี่ <laughs> ทุกอย่างมีหลักฐานอยู่ใน
เกิน
YouTube หมดแล้ว <laughs> ไม่ว่าใครวะ
<laughs> เอ้ยลบลบขั้นนี้ออกนะ ตัดออกเลยตัดออกเลย
ใบตะกั่ว
ตัดออกตัดออกคันนี้ตัดออกไอไอแบบนี้เราเซ็นเซอร์ตัดออกไหม
ตัดออกเลยตัดออกเลย
<laughs> ไอพีเนี่ยตัวดี
อย่าตัดออก
ไอพีมันมาแบบนิ่งๆแต่ว่ามันไร้กาจ
เลยก่อน
ปลาหมอเทศมาเยอะนะครับ ตัวเป้งๆ น้องพีตกได้ สายสวยนะครับ ต่อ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  ชุบไป ตอนนี้ตะเปียกมีผู้ช่วยอยู่สองคนครับ <laughs> น้องไบร์ทกับน้องพีนะครับ กำลังหากุเลาช่วยอ่า มีผลงานนะครับได้สองตัวคนละสองสามตัวแล้วอ่ะตกต่อนะครับ อ่าสู้ๆ อนาคตนักตกปลาทีมชาติไทย <laughs>
มันจะตัวใบใบห้าพันเอง
เกินแล้ว
บังนะ ยังพอได้อยู่นะครับสองตัวกระพง นี่ โอ้ทั้งกุเลาไอ้นี่ หมอเทศ เอ่อไอ้นี่ไอ้ นี่แล้วก็หนกปลาปลาปลาไหลมีหมด พอได้อยู่นะครับ นะอะไร นี่กำลังฮะ นี่โอเคนะครับพอได้พอได้พอได้ <laughs> ตอนนี้ก็ใกล้จะห้าโมงแล้วนะครับ ก็คงจะต้อง ถึงแก่กาลเวลาแล้ว ก็ยังพอได้อยู่นะครับ กระพงสองตัว กูเราน้องๆไอ้น้องพีหลานๆนะพอดีเจ้าของบ้านตอนนี้น้องๆเขามาช่วยตก หลานพีหลานอะไรเขามาช่วยตกก็ยังพอได้อยู่ ก็ยัง happy อยู่นะครับสำหรับวันนี้ก็ยังโอเคนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าบ๊ายบาย <laughs> แค่นี้ก่อนนะครับห้าโมงแล้วกลับก่อนนะครับ